เศรษฐศาสตร์เบื้องต้นโดยครูไพรินทร์ทองกัญญาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนจ้า จุดประสงค์รายวิชาเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น หนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์ และทฤษฎีที่เกี่ยวข้องทางเศรษฐศาสตร์ สอง นำความรู้และทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สาม ตระหนักถึงความสำคัญของหลักเศรษฐศาสตร์ สมรรถนะรายวิชา หนึ่ง แสดงความรู้เกี่ยวกับแนวคิดพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์และทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ สอง ประยุกต์ใช้หลักเศรษฐศาสตร์ในชีวิตประจำวันและงานอาชีพ คำอธิบายรายวิชา ศึกษาเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์ อุปสงค์ อุปทาน และการกำหนดราคาดุลยภาพ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์และอุปทาน ทฤษฎีพฤติกรรมผู้บริโภค ทฤษฎีการผลิต ตลาดในระบบเศรษฐกิจ รายได้ประชาชาติ เงินเฟ้อ เงินฝืด และเงินตึงตัว วัฏจักรเศรษฐกิจดุลการค้าและดุลการชำระเงิน และการพัฒนาเศรษฐกิจ โครงสร้างและปัญหาเศรษฐกิจของประเทศและแนวทางแก้ไข บทเรียนเศรษฐศาสตร์วันนี้ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ มนุษย์ทุกคนต้องการชีวิตที่ดีที่สุด จึงต่างแสวงหาและมีความต้องการในสินค้าและบริการอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในขณะที่ปริมาณของทรัพยากรมีอยู่อย่างจำกัด บางครั้งจึงเกิดการขาดแคลนขึ้น ด้วยเหตุนี้วิชาเศรษฐศาสตร์จึงเกิดขึ้น เพื่อศึกษาหาวิธีการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เพียงพอตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์และมีประสิทธิภาพ ความหมายของเศรษฐศาสตร์ วิชาเศรษฐศาสตร์ศึกษาถึงวิธีการที่จะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้ตอบสนองความต้องการของมนุษย์ที่มีอยู่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ให้ได้มากที่สุดและเกิดประโยชน์สูงสุด ประเภทของเศรษฐศาสตร์มีอยู่สองประเภท หนึ่ง เศรษฐศาสตร์จุลภาค เป็นวิชาที่ศึกษาหน่วยเศรษฐกิจระดับย่อยๆ สอง วิชาเศรษฐศาสตร์มหภาค เป็นวิชาที่ศึกษาเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับประชาชนเป็นส่วนรวมหรือระดับประเทศ ความแตกต่างระหว่างเศรษฐศาสตร์จุลภาคและเศรษฐศาสตร์มหภาค เศรษฐศาสตร์จุลภาคศึกษาเฉพาะกรณีหน่วยเศรษฐกิจย่อยๆ เช่น การผลิตของบริษัทใดบริษัทหนึ่ง กิจการของธุรกิจใดธุรกิจหนึ่ง เศรษฐศาสตร์มหภาคจะศึกษาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ เช่น รายได้ประชาชาติ การเงิน การคลังระหว่างประเทศ เป็นต้น